น้องๆเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากอยากให้พี่สจไปแกล้งบ้านไอ้เฟรมมั่งนี่เห็นว่าสุดป่ะนี่เราจอดตรงนี้เลยเนี่ย
เอาทำอะไร
ก็แบบว่ากินแบบสุลต่านเดี๋ยวบ้านมาดิ ดูเพื่อนนี่
เฮ้ยมือไม่ต้องล้างโอ๊ยไม่
เอาอีก ก็บ้านกูทำอะไรก็ได้อากินไข่เจียวกัน รสชาติดีฝีมือมันเลย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว Infinity Bank หรือสจในวันครับคนดูคือวันนี้นะครับผมพี่มีคอนเทนต์หนึ่งที่น้องๆเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากบอกว่าพี่สจครับมีแต่มาเล่นบ้านพี่สจไอ้เหี้ยเฟรมแกล้งบ้านพี่สจเละวันนี้อยากให้พี่สจไปแกล้งบ้านไอ้เฟรมมั่งแล้วกูถามว่ากูจะเอากุญแจบ้านมันมาจากไหนพี่ไม่มีกุญแจบ้านมันเพราะฉะนั้นพี่เข้าบ้านมันไม่ได้นะครับแต่เกตมีปะ
มี
เฮ้ย มึงไปมีได้ไงวะ
<laughs> เอาเขาฝากไว้
เป็นกุญแจสำรองเวลามันไปอยู่ที่อื่นแล้วเราก็ไปดูบ้านให้มันใช่ไหม
ใช่
พี่ก็เลยกล่าวว่าคอนเทนต์ของพี่วันนี้เดี๋ยวพี่จะเอายายเขียว
ทำไมวะ
แซดไปเลยขี่ไปเข้าบ้านเลยขี่ไปถึงปั๊บ
เข้าไปในบ้านเลยนะ
ขี่เออเข้าเลย
เฮ้ย
ขี่ไปถึงเข้าไปในบ้านเลยก็แบบว่าจอดไว้กลางบ้านอ่ะเออแบบกวนตีนอ่ะจอดไว้กลางบ้านเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะแบบว่าไปรื้อแบบพวกตู้เย็นมันแล้วก็กินแบบว่าให้เละเทะเต็มบ้านเลยคนคนดูครับเชื่อกูเถอะว่าคอนเทนต์นี้กูโดนกระทืบแน่ๆนะครับก็บอกเลยว่าน้องๆก็คงจะอยากดูมากนะครับแต่ก่อนที่จะ
ไม่ไม่ได้โดนเฟรมกระทืบนะโดนแพรกระทืบ
ไง เนี่ยอะไรอ่ะงงอ่ะเอ้ยคนดูเออ
ในบ้านเลยนะ
เออเดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยบ้านเลยเป็นรอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไอ้แพรได้ด่ามึงแน่
เดี๋ยวกูจัดให้ดูมึงไม่รู้อะไรว่ากูเนี่ยขั้นเทพ จัดเลย มันไม่มาง่ายใช่ไหมมันไปมันไปไหนกัน
ไปพาแพรไปซื้อของ
เดี๋ยวถ้ามันโทรหาก็บอกว่าเราอยู่บ้านมันแล้วกัน
อืม
โอเคป่ะ ขวดป่ะท่อ ไม่เหลือ ท่อขวดป่ะเธอ
ขูด
ไม่เหลือเลยเหรอ
อืม
แล้วจะขึ้นยังไง
ขูด
เอาขึ้นยังไงดีอะ ไม่มีคนช่วยยกอ่ะ ท่อจะบุบไปดิ
ให้หนูช่วยไหม
หนูช่วยพี่ไม่ได้หรอก โอเคมาดูเดี๋ยวขอหาวิธีขึ้นแป๊บหนึ่งครับ ทุกคนครับ มาแล้วครับทุกคน นี่เห็นว่าสุดป่ะนี่เราจอดตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องหมุนหมุนรถให้มันแบบว่าเท่ๆหน่อยคือแบบนัมเบอร์วันอ่ะ ก็ต้องจอดแบบเท่ๆอ่ะ เอ็งว่าแอกป่ะ ฮะ
ไอ้แพรด่ามึงแน่
นี่นี่นี่ สุดจัดเดี๋ยวไปปิดประตูหน้าบ้านเนียนให้มันรู้ไม่รู้ว่าเรามา
โอ้ไม่รู้มากมั้งรถแม่จอดอยู่หน้าบ้าน
ไม่ก็ให้มันไม่รู้ว่าเรามาใส่มาไง
เออเออ
เราก็ต้องปิดเนียนๆไว้ป่ะเธอสำหรับตอนนี้ร้อนมากนะครับเดี๋ยวปิดก่อน
หิวอ่ะ
นะ
หิวอ่ะ
กูก็หิวเหมือนกัน
หาอะไรกินดิ
เอางี้บ้านมันมีแอร์ไหม
มีเปิดนี่นี่รีโมทแอร์นี่
ปกติเขาเปิดกี่องศา
ยี่สิบห้า
นี่
เฮ้ยแอร์บ้านมันหนาวมาก
สิบแปดองศาเชื่อใจกันมา
โอ้โห เปิดให้รถนะจ๊ะไหนแอคดิแอคดิแอคดิ
มาเดี๋ยว แบบไม่ได้ act อะไรก็คือแบบบ้านพี่แบบสุดอยู่แล้ว คือแบบสุดอยู่แล้วครับแบบไม่ได้ act อะ อ๋อ
เฮ้ย ไหนเล่นฮูลาฮูปโชว์น้อง
นี่ก็คือแบบบ้านเราไงเราเล่นได้มันมีน้ำข้างในนะพวกเนี้ย
ๆเออ อืม
เดี๋ยวมันมันไม่ได้เบี่ยงน้ำมันไม่ได้วงสวิงน้ำ
เขาต้องเอามือไว้ตรงนั้นเหรอ เขาต้องเอามือไว้ตรง
ว่ากูเทพปะเอาใหม่ปะ
เอาไหม ไหนหมุนคอดิขอหมุนคอได้นะ
มันสูงไป เฮ้ยให้มึงหมุนด้วย
ตลกว่ะ
พอเถอะ มา
ช่างเถอะหาอะไรกินดีกว่า
ได้เลย บ้านมันมีอะไรกินบ้างวะเฮ้ย มาไม่ได้เลยว่ะคนดู นี่ไง เทียบเลยเนี่ยเนี่ย
เอาทำอะไร
ก็แบบว่ากินแบบสุลต่าน
ตู้เย็นไม่ปิด
บ้านรวยเนี่ยครับ กุชชี่แบง
ไม่ใช่อันนี้ภาษาอะไร
ใช่บ้าน สลายกูมีเยอะมาเอาไปกินเย้มันก็คือถ้าแกะอย่างนี้มันจะกินง่ายนะเนี่ย
เราโอ้โห
เนี่ย
กระจัดกระจายไปหมด
คือบ้านกูกูจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครแบบสนใจ นี่อะไรก็ไม่รู้ นี่นะ นะ อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม เออ เธออยากกินอะไรเดี๋ยวนี้เขาทำให้
ทอดไข่ไป
ได้ได้ทอดไข่สไตล์สจนะครับคุณดูเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนว่าใช้ได้เปล่าเดี๋ยวเราก็ <coughs> เปิดไฟ สว่างขึ้นมาทันที
ก็คือเดินเหยียบสาหร่าย
Open the music One music What มันไม่กล้าเล่นกับพี่ไงคนดู ที่บอกแล้วว่าพี่เนี่ยมันของจริงมาลื้อครัวแพ้กัน มีอะไรบ้างวะ เฮ้ยนี่จาน ทอดไข่เจียววะเดี๋ยวทำให้ดูไข่เจียวแบบฉบับสจกูบอกแล้วว่าถ้ากูทำอ่ะโคตรอร่อยเย้
ได้ ไม่เอาไม่เอาแบบข้าวผัดกุ้งวันนั้นอีกนะ
เดี๋ยวข้าวผัดกุ้งมันอร่อยตรงนี้ เฮ้ย เกลือไม่เอาไอสัตว์เคยลองนะ น้ำตาล ผงนัว โอเคครับมาดู ถ้าต้องการอ่ะพี่เสิร์ฟให้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่จะทอดไข่ในฉบับสจนัมเบอร์วันเลยถ้วยเล็กอยู่นี่
เอาที่มันกินได้นะ ไม่กินเปลือก
เอาออกให้อยู่นี่ไงเฮ้ยทำไมกูออกไม่ได้เธอ เนี่ยมันมีอันเนี้ย เปลือกไข่อ่ะ มึงมึงว่าเราวันนี้เราจะได้กินไหม เฮ้ย คนอย่างกูอะเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อทุกคนกูทำได้ออกแล้วออกแล้วดูนะครับพี่ให้ดูใหม่อีกรอบ
เอ๊ะแต่ว่าตัวเองต่อไข่มือเดียวว่างั้น ถ้าสำเร็จคือต้องไม่มีเปลือกตกลงไปนะคะทุกคน
เฮ้ยคนดูเรามัน number one พี่จัดให้ดู
เฮ้ยมือไม่ต้องล้าง
ได้เหรอ
<laughs> โอ๊ยไม่ตัวเองเรากินกันเองเราไม่ได้จะไปแกล้งใครซะหน่อย
เราจะเอาให้พวกมันกิน ใส่สาหร่ายสไปโรเซท่ากูบอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มาเล่นๆมา อันดับต่อไปเป็นการปรุง
เดี๋ยวอยากให้อยากให้ทุกคนดูเล็บของพี่แบงค์ก่อนนะคะ
เรา
ดูเล็บพี่แบงค์นะดำเมี่ยมเชียว
เอ้ย ใส่ ผงนัว ไม่ออกโอเค มาเดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนทอดกันแล้ว เองเชื่อใจพี่เถอะว่าพี่ทำได้เปิดแก๊สตอนไหนที่รัก
นั่นแหละเปิดนิดเดียวพอ
มาพี่จัดให้ อันไหนอันนี้ป่ะเธอ
อืมอันไหนก็ได้
จังซี่บอกเฮ้ยเฮ้ยโอเคมา เองว่าเชฟแบงค์สุดป่ะวะคลิปนี้ให้ดูนานๆนะเรียวเพราะว่ามันเป็นคือบ้านหลังเนี้ยมันคือบ้านของเราเองเราจะทำอะไรก็ได้ใช่ปะ
กูเชื่ออยู่หลังดูจาก การซักขนม
เอาลงเลยนะ
แต่ว่ามันยังไม่ร้อนเลย
เฮ้ยรู้ได้ไงว่ายังไม่ร้อนอ้าวว่างๆก็แบบเดินดูบ้านครับเดี๋ยวพาดูคือแบบบ้านพี่ก็แบบว่าแบบมันสุลต่านอะตรงเนี้ยก็แบบว่าเวลาจะดูเนี่ยเราต้องอย่างนี้แล้วนะโอ๊ย ไม่มีใครเห็น เนี่ยเห็นไหมแล้วเวลาแบบเราจะนอนอ่ะเราก็ต้องใส่หมวกนอนด้วย ดูทีวีอ่ะ อย่างเงี้ย มึงว่ากูสุดปะแต่หมวกมันบาดหน้ากูเมื่อกี้ ปาเราไปทอดไข่ดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลาเพราะเดี๋ยวพวกมันมาได้ตัดภาพพวกมันกินแล้วก็บอกว่าเอ้ยพี่ขอโทษบ้านพี่แบบไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะทำอะไรให้มันรกหรอก แต่คือแบบมันคือบ้านพี่ไงเองเข้าใจปะที่รัก
โอเค
เองดูแล้วกันว่าฝีมือข้าทำไข่เจียว มันสุดขนาดไหน เองดู
เอาดูไม่ทัน
ฮะ
ดูไม่ทันเลยดู อะไรนะอ๋อเขาจะว่าอะไรดำ
สาหร่ายมันไม่ค่อยฟูเลย
ๆโอ้ย
กลัวเหรอ
ก็กลัวมาดาดเนี่ย
เอาอีก ไม่มีใครรู้ เอางี้เดี๋ยวกูแก้มืออีกรอบ เชื่อใจกูไหม
เอ๊ะ โคตรแอกเลยว่ะ
แอคได้หรือเปล่า
ไข่ไหม้ไรฝัด
ยังไม่ไหม้ไข่กูอ่ะมันเป็นไข่ออนเซ็นที่ส่งมาจากประเทศญี่ปุ่นส่งตรงมาจากดาวนาเม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเพิ่งหยิบมาจากตู้เย็น
ซึ่งกูบอกเลยว่าเออนั่นแหละพวกสั่งมา
นี่ หอมเชียว
มึงว่าสุดปะ
หอมว่ะไหนชิมดิ
เอางี้เดี๋ยวกูจัดให้ชิมก่อน
มึงกินเองเลยนะ
อ่ะให้ชิมก่อน
ไม่เอามึงกินเลย
มามึงดิ อร่อยจ่อย งงโอเคครับเดี๋ยวเราไปวางให้มา
มันตกพื้นแล้วไหม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเปิดรับไปตอนมันมาเลยก่อนไป คนดูครับสำหรับตอนนี้คือไอ้เฟรมมันโทรมาแล้วแล้วมันบอกพี่ว่ามันกำลังจะเข้ามาตอนนี้มันอยู่แถวหน้าซอยแล้วทุกคนดูดูในบ้านดิ ดูบ้านมันดิ ดูพื้นดิ เนี่ยคืออันนี้พี่สร้างแลนด์มาร์คมาดูครับพี่สร้างแลนด์มาร์คสำหรับรถพี่ไว้อะ
มึงเลีย
เองว่าเท่ปะเออแล้วก็นี่
เหมือนมึงจะบูชาแล้วอย่าง
เดี๋ยวพี่จะให้มันกินอันนี้ พี่บอกเลยว่าโคตรทีเด็ดนะครับพี่บอกเลยอร่อยจัดเดี๋ยวดูเปิดตอนมันมาเลยก่อนไป โอเคครับคนดูสำหรับตอนนี้เราก็เล่นเกม รอมันนะครับก็เอาง่ายๆคือมันมาแล้วคนดูมาดู เห็นมันไหม ฝั่งนู้นอ่ะ มันกำลังจะเดินมา มันกำลังเตรียมของกันอยู่ไอ้เปอร์โยก็มาด้วยปะเฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้เลยตั้งไอ้ชักออกไปให้ไอ้เก็บมันนอนถ่ายมุมนี้ <coughs> มึงก็นอนเป็นเหมือนไม่สนใจอะไรแล้วแล้วมึงก็เอ้ยบ้านกูเองเพื่อนเต็มที่เลยแบบคือมึงไม่ต้องสนใจมันนะเว้ย เออโอเครู้เรื่องมึงไม่ต้องสนใจมันอะ เรียกเกมไปสบายใจ นี่เลย real time เลยเนี่ยแกล้งสดๆเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เปิด เปิดสมุดบ้านไอ้เหี้ย
เปิดไฟทำไม เอาควรเปิด
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
และ
ต้องมาจอดในบ้านเลยเหรอพี่แบงค์
มึงเป็นใครเนี่ย
พี่เนี่ยทำอะไรเนี่ย
ไม่มึงเป็นใครเข้ามาบ้านกูเนี่ย
บ้านผมบ้านผม
มึงเข้ามาทำอะไร
แล้วอะไรเนี่ย
บ้านกูทั้งนั้นกูจะทำอะไรก็เรื่องของบ้านกูดิ
โอ้
เอาอย่างงี้อย่างงี้มาเนี่ยมาเนี่ยไหนๆมึงมาบ้านกูแล้ว
อะไร
มึงมาชิมไข่เจียวฝีมือของเมียเพื่อนกูหน่อย
โอ้
นี่
เอาอีกแล้ว
อันนี้คือเป็นไข่เจียวไอ้นี่
ไม่ไม่แล้วนี่คืออะไรเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็บ้านกูทำอะไรก็ได้อาชิมไข่เจียวก่อน รสชาติดีฝีมือมันเลย อันนี้ใส่อันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย สาหร่าย นี่สาหร่าย อร่อยปะ
อืม
อร่อยปะไอ้ยักษ์มาชิมอันนี้ฝีมือเมียมึงไข่เจียวใส่สาหร่ายยักษ์มา
ไม่ อ่าเดี๋ยว
เฮ้ยอ่ะอีกคำหนึ่งอร่อยละสิไอ้สัสอร่อยละสิ
อะไรบ้ากูว่าแกล้งกูแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย ไป นี่มาชิมอันนี้คือไข่เจียวสุดพิเศษที่เมียมึงทำ
เฮ้ย
โอเคใส่ใบด้วยเอาไป
เออชิมเลย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย
อร่อยไหม
โอ้โห ไอ้เหี้ย
อะไรบ้านกูอ่ะ
อย่าเก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้านกูเป็นเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรครับเนี่ย
ก็กูไม่ได้ทำอ่ะ
แล้วใครทำ
มามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เฮ้ย
ไม่เกะกะที่หายเลย
เอาเอาเอายักษ์เอาโอ้โห เฮ้ย
เออ
เอาเอา
เย้
เวลใครทำเนี่ย
ยำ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 
ตายตายไม่เอานะไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ย ดึงออกเลย
อะไร
ทำไม
กลับบ้านกูเขาทำอะไรก็ได้
พี่แล้วเอา
เนี่ยกูจะเทน้ำเล่นก็ได้บ้านเพื่อนกูนี่บ้านเพื่อน
เฮ้ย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  เอาเอาถังหมด
ผาผา ผา
เฮ้
ผา
ย ไอ้นี่ละคนเนี่ยโอ้
กูผิดอะไรวะ
เออ
ถ้าคนดูโอเคครับ
บ้านสจอ่ะ
ผมก็ไม่มีอะไรครับผมก็ทำคลิปอยู่ในบ้านผมไอ้เหี้ยนี่มาก็
บ้านผมบ้านผมบ้านผม
บ้านกู
บ้านผม
บ้านกู
บ้านผม
เงินก้อนแรกใครดาว
เฮ้ย
เอ้ย เดี๋ยวขังหัก
ถังไม่ได้โบก
เดี๋ยวขัง
จะเก็บไหม
เก็บเก็บ เก็บ
จะเก็บไหม
เก็บ เก็บครับ
อะไรถังแล้วจะหักได้ไง
เดี๋ยวถังกูจะหักครับมันเป็นถังมิเนียมเดี๋ยวกูเก็บให้ครับครับพี่เฟรมครับพี่เฟรม
โอ้โหได้ได้เบาได้ได้เราเนี่ย
พี่เฟรมครับลุกครับพี่เฟรม
นั่งไม่ดูน้ำหนักตัวไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยถังบุบปะเนี่ย
โอ้ยเก็บเลยพี่ยักษ์
เก็บเก็บโค้กเนี่ย
เออโอเค
เออ
เก็บเก็บ
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวกูจัดให้กูจัดให้
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยไว้กูก็จะเอารถออกให้ไงเฟรม
โอ้
เออแบบมึงเข้าใจป่ะว่าบ้านกูมันสุลต่านอ่ะ
เออทำอะไรก็ได้อะบ้านเพื่อนกู
คนดูครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วครับพี่ก็มาบ่งบอกประกาศสักดาให้รู้ว่าพี่อ่ะของจริง เข้าใจว่าคนดู
ไอ้ท่อขูดท่อขูด
ไม่ขูดระดับพ่อกูอะแต่ครั้งไม่ขูดแน่ยักษ์มาเด้มาเด้
เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย
ยักษ์มาเด้มาช่วยกูข้างหน้าเด้
เฮ้ย
นี่ข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตา ตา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ยกหน้ายกหน้ายกหน้ายาวเลยยกหน้ายาวเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วตีนใครดำเนี่ยนั่นนั่นนั่น ตีนใครดำ ตีนใครดำพี่แบงค์
ล้อรถด้วยรอยล้อรถ
อะไร
นั่นนั่นนั่นล้อรถอีกนั่นนั่น
เฮ้ย
กูจะรู้ไอ้สัตว์
เนี่ยไม่รู้ดูไม่ใช่กินกู
ไหน
นี่ไม่ใช่กินกู
คนดูครับก็
ดูดูตีพี่แบงค์ชัวร์
เกี่ยว
สำหรับใครคลิปนี้ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เลย
subscribe ติดตามที่ติดตาม Facebook ที่โชคไปทันด้วยนะครับสำหรั้บ
ไอ้เหี้ยเอ ย
คลิปนี้พี่ก็มาแกล้งมาพี่บอกเลยว่า
มาเก็บ
พี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกครับก็คือเอาง่ายๆนะครับมันแดกไข่เจียวยำมือกูอะเออแบบโคตรโง่โอเคไว้เจอกันที่หน้าสวัสดีครับ